สอนชงชาเขียวสูตรต้นตำรับนะครับทุกคนสีสวยมากๆเลยครับผมสูตรนี้ใช้ใบชาเขียวแบบไหนในการชงนะครับชงออกมารสชาติหอมเป็นเอกลักษณ์มีความเข้มข้นมากๆเลยครับผมก่อนที่จะไปรับชมพี่ปิ๊กก็ฝากกดแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผมสูตรนี้นะครับพี่ปิ๊กจะใช้ใบชาเขียวสูตรต้นตำรับของตรางูเห่าถุงนี้เลยครับมีความหอมนุ่มเข้มข้นนะครับทุกคนอร่อยแบบต้นตำรับของชาเขียวนมเลยครับผมมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใบชาเขียวอื่นเลยครับใส่ลงไปสองถุงถุงละสองร้อยกรัมนะครับผมลงไปในน้ำร้อนที่เราต้มไว้ห้าลิตรให้เดือดจัดนะครับคนให้ใบชาอมน้ำแล้วพักไว้สามนาทีเมื่อครบเวลาแล้วก็นำชามาชักกลับไปกลับมา สี่ถึงห้า รอบแล้วก็บีบน้ำชาออกมานะครับนำน้ำชาที่เราบีบออกมานะครับมาชั่งให้ได้ สี่พัน กรัมครับผมใส่น้ำตาลทรายไม่ขัดสีลงไป สี่ร้อย กรัมครับเกลือป่นห้ากรัมครีมเทียมสามร้อยกรัมครับผมคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะครับตามด้วยนมข้นหวานแปดร้อยกรัมนมข้นจืดห้าร้อยกรัมครับผมคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับสีสวยมากๆเลยนะครับทุกคนจากนั้นก็พักให้พออุ่นตัวแล้วก็นำมาเทใส่ขวดได้เลยนะครับชงใส่เหยือกชงใส่โหลชงใส่ขวดได้หมดเลยครับผมแนะนำให้แช่ชาก่อนหนึ่งคืนก่อนนำมาใช้นะครับจะทำให้ชามีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับผมหอมเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยครับทุกคนกลมกล่อมแบบชาเขียวนมต้นตำรับเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปจัดใบชาเขียวของตรางูเห่ามาชงแบบพี่บิ๊กได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ